ครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคน พบกับนัทลาวล้านเปอร์เซ็นต์ในวันอาทิตย์วันสบายๆเนาะพี่น้องเนาะ เด็ดขี้เหล็กต้มไว้ก่อนพี่น้อง ต้มใส่ตู้ไว้ ไว้เฮ็ดคลิป แกงใส่หนังหลายๆเลยนะ ทุกอย่าง เขาว่าขี้เหล็กนี่เขาว่า ถ้าฝนตกใส่นี่มันสิเจ็บท้องแต่ว่าฝนเศร้าตกมาหลายมื้อแล้วครับ ยอดมันโป่งงาม ก็เลย กินแกงขี้เหล็กก็น่าวะยาระบายกันดี ช่วงก่อนหน้านี้มันเป็นหน้าแล้งนะขี้เหล็กมันออกดอก หาทางใดก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยซื้อเขามีแต่ใบเทียบใบแก่ ใบจังซี่ แต่ว่าเจ้าของมา เก็บมาเองนี่ เขาคัดได้ ยำจนบ่ขาดเนาะ บ่ไหวบ่ไหว ก็เลยว่าจัดเองเลยดีกว่ามั้งแกงขี้เหล็กนี่ ต้มไว้ประมาณสัก3น้ำ เอามันจืดๆจังหน่อย ผู้ละคนเขาก็ ต้มพอได้ขายต้มคืนแล้วยังขมปิด แนะนำครับถ้าซื้อมานี่ก็ ให้ต้มซ้ำอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ ขอเวลา หมูใหญ่อยู่เด้อพี่น้องมันจะได้หลายปั่นอยู่ครับผมเก็บขี้เหล็กครับ โอ้บอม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 เลยพี่น้อง หมอใหญ่อยู่หมอใหญ่อยู่แต่ว่ามื้อนี้เบอร์30มื้อนี้ โหน ก้านเขียวบ่เป็นก้านแดงพี่น้องก้านเขียวก้านเขียว ขมบ่หลาย ก้านแดงเนี่ยต้องต้มโดนอันนี้ได้พักใหญ่ๆแล้วครับเนาะ รอท่าปั้นน้ำออกน้ำแรกแล้วก็ค่อยเอาน้ำลงน้ำนึงน่าจะพอแล้วครับค่อยว่า ไฟบ่ทันใจแกงขี้เหล็กก็ได้เนาะโอ้ยขี้เหล็กมันอัดแข็งไว้พี่น้อง ยังเป็นก้อนอยู่นะ อัดแข็งอัดฟิตไว้ ผ่านหม้องใดเห็นก็เก็บมาต้มใส่ตู้ไว้แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็ค่อยมาแกงสู่พี่สู่น้องกินเนาะ โอ้หม้อเบอร์ อันนี้30อันนี้29บ่น้อยกันเลยครับเนี่ย ขี้เหล็กอะหาปั้นครับ ใส่กันไป อ่ะเดี๋ยวค่อยเบิ่งตอนปรุงเนาะครับเนาะ
นั่นเข้าตาว่าบัดนี้
อันนี้ตำใส่ยานางเลยพี่น้องเนาะตำใส่แกงขี้เหล็ก เอายานางกับข้าวเบื่อตำใส่กันแล้วก็น้ำที่ข้นคักผู้ลางคนก็ยองเอาใส่ตำเลยคนกินได้คือกันครับผมคนละสูตรเนาะสูตรไผสูตรมันเนาะนะครับเนาะ มา พี่น้องแกงขี้เหล็ก
ไฟ
ระดับประเทศ
ตัวไหนเอาไฟมา
นั่นมาอีกแล้วอย่าว่าล่มเถอะจอย
น้ำยานางฝนกระตก ใส่ขี้เหล็กไปหม้อเบอร์30ใส่ตะไคร้ไปใส่พริกไปมา บ่แซ่บไปหาหมอใส่หนังหลายๆเนาะพี่น้อง
จะใส่หนังก่อน
รอน้ำเดือดพี่น้องฝนกระตกแสะสะอยู่โอ้ยตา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 ย เบิ่งไปคนคักเลยหม้อเบอร์29เต็มอายะอยู่ยังบ่ทันได้ใส่หนังเลยครับนี่ โอ้คือจักสะอ่อนเยอะ
คนตก
เอ้า ได้แล้วว่าซั่นเอ้ยสองสเต็ป
เทลงที่ละ ใหญ่ทั้งเฮียเด้อ
หนังขาดบักใหญ่นึงปืน ปึ๊บโอ้ย
ก็นั่นแล้วบ้านเนี่ย
ผักขาใส่เท่านั้น
โอ้
รอมันเดือดเนาะแก๊สบ่ทันใจพี่น้องฝนจะตก ปานดำหน้าเขาว่า
เอาปานทำได้เลยเนาะ
อีกเวอร์ชันหนึ่งนี่อีกบ่อหนึ่งนี่อันนี้บ่อเบอร์20
24
24ใส่ตีนไก่ เพื่อผู้บ่กินเนื้อกินหนังอีกหม้อหนึ่งป๊าด มาเด้อสองสเต็ประหว่างตีนไก่ กับ หนังงัว อันนี้แซ่บกว่ากันมา
โอ้มาพี่น้อง
น้องนุ่งมายามพี่น้องเอ้ยหายไปโดนหายไปจากวงโคจรไปประมาณระยะใหญ่ๆพุ่นละได้มีแนวแกงขี้เหล็กกระตอนใส่น้องใส่นุ่ง ให้กินแซ่บๆนะครับเนาะเป็นไดล่ะคืออยู่บ่ ได้อยู่นะ
ครับครับน้องครับ
มาเด้อกินแกงขี้เหล็กนำกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับการกินแกงขี้เหล็ก เหย้าฝนนะครับเนาะทุกๆยากๆเฮ็ดคลิปก็ได้อ่ะ ก็เป็นหยังครับเฮ็ดให้เบิ่งคือเก่าเนาะครับเนาะสำหรับคลิปแกงขี้เหล็กขอฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ